สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับอพอดีผมมีรอกนะครับ เพิ่งได้มาใหม่หนึ่งตัวนะครับ เป็นรอกมือสองนะครับ นั่นก็คือ Shimano นะครับ Sephia ซี ไอ โฟร์ นะครับ ซี สามพัน เอส ดี เอช นะครับอ่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ชอบตกนะครับ คนหนึ่งเป็นคนที่ชอบตกหมึกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกตกนะครับ ก็ก่อนโควิดเนี่ยก็ออกบ่อย แต่ว่าหลังๆมานี้ก็แทบจะไม่ได้ออกเลยนะ ก็นั่งๆดูอุปกรณ์นะครับ หาซื้อของที่เราชอบนะครับ มาเก็บๆไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมชอบนะครับ เพราะว่า Shimano Sephia นี่ ซี ไอ โฟร์ นี่ก็มีมาหลาย รุ่นแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน สองพันแปด สองพันเก้า ยันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าปีล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็น Shimano Sephia เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้สภาพสวยๆมาหนึ่งตัวนะครับ อ่า นะครับ ส่วนสเปคคร่าวๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็สิ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ย ตัวเนี้ยจะได้ลูกปืนทั้งหมด เก้า ตลับนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนสำหรับงานน้ำเค็มนะครับ เอส เอ อาร์ บี ของทาง Shimano เลยนะครับ ก็คือว่า อ่า เล่นน้ำเค็มโดยเฉพาะเลยนะครับ ทนน้ำเค็มได้ดีนะครับ ซึ่งตลับนึงเนี่ยก็ค่อนข้างมีราคาเลยนะครับ ตลับนึงก็ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ต่อหนึ่งตลับนะครับ ยิ่งตลับใหญ่ๆเนี่ยก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ ถึงตลับละประมาณ สามสี่ร้อย เลยนะครับ ส่วนสาย พี อี เนี่ย ศูนย์จุดแปด ในสเปคญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เต็ม spool นะครับ กำลังเบรก เก้า กิโล น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ ผมรอบ ห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่า เดี๋ยวดูภายในครับ เป็นรอกปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ในซีรีส์นี้นะครับ ก็จะใช้อะไหล่ร่วมกับ Shimano Stradic ซี ไอ โฟร์ นะครับ ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ได้นะครับ เพราะมันเป็น body เดียวกันนะครับ อ่า ผมได้มาก็สภาพค่อนข้างที่จะเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแขนคู่นะครับ แขนคู่ แล้วก็มีถุงใส่รอกแท้ Shimano นะครับ เสากันล้มนะครับ เสากันล้มนี่นะครับ อันนี้คือมันให้มาจากโรงงานเลยนะ เป็นคู่ของเขามาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แขนคู่บอกเสากันล้มนะครับ คู่มือไดอะแกรมทุกอย่างนะ ผม ผมได้มาสภาพที่แบบว่าครบๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ แกะให้ดู อ่า อะไรนะครับ อะไรสำรองก็จะเป็นแผ่นซิมนะครับ เอาไว้รองใต้ spool นะครับ รองใต้ spool เพื่อทำให้สายเนี่ยมันเรียงได้เท่าๆกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เรียงเท่ากันสวยงามนะครับ แต่ว่าโรงงานเนี่ยเขาก็รองมาให้แล้วนะครับ จากโรงงานนะครับ สามารถซื้อสายมาขึ้นได้เลยนะครับ ซึ่งสายเนี่ยผมขึ้นสายสเปคญี่ปุ่นไปเญี่ปุ่นไว้นะครับ ตามสเปคข้างกล่องเลย เป็นสายสเปคญี่ปุ่นแท้นะครับ ศูนย์จุดแปด ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เป๊ะพอดีขอบ spool เป๊ะๆสวยงามเลยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรแต่เป็นประแจนะครับนี่ครับ ที่นานะ อาจจะมีนานะสงสัยนะครับ หรือนานะหลายคนเนี่ยรู้แล้วนะครับ ก็จะเป็นประแจแบบนี้นะครับ เอาไว้ไขอะไรนะครับ เอาไว้ถอดนี่นะครับ ไว้ถอด knob นะครับ โทษนะครับ นี่ครับ มันจะลงกันพอดีเป๊ะนะครับ นี่นะฮะ อ่านี่เห็นไหมครับ ไว้ถอด knob นะครับ ซึ่งป้องกันไม่ให้ knob เป็นรอยนะครับ อ่าไม่ให้ฝาปิด knob เนี่ยเป็นรอยนะครับ เนี่ยมันจะพอดีเป๊ะนะครับ อ่านี่นะครับ ผมเห็นไหมครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ซีลนะครับ มีซีลด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปว่ากันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้รอกมือสองมา ผมยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันใช้งานมาเยอะไหมเฟืองปกติไหมนะครับ ผมลูกปืนยังอยู่ดีไหมนะครับ โอเคครับ ตัวนี้จะเป็นแขนเกลียวนะครับ ผมก็ เอ่อเดี๋ยวผมประกอบ เข้าไปก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ รูปทรงนะครับ C สามพัน นะครับผม สามพัน S S คือ spool ตื้นนะครับ ดี เอช รหัสก็คือแขนคู่นะครับ เอส ดี เอช ก็คือ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมอ่านะครับ ก็เป็นรอกในซีรีส์ที่ผมชอบนะครับ ชอบสีนะครับ ชอบรูปทรงของมันนะครับ สีแดงดำนะครับ เอ่อ body นะครับ body กับโรเตอร์เนี่ย body จะเป็นวัสดุ ซี ไอ โฟร์ นะครับ ก็คือให้นึกภาพเหมือนกับตัว Stradic ซี ไอ โฟร์ ตัวนั้นนะครับ ที่ body เป็นสีเงินเงินนะครับ แล้วก็ spool สีแดงนะครับ อ่า body เดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วน spool ก็ดีไซน์จะไม่เหมือนกันกับตัว Stradic นะครับ แต่ว่าโรเตอร์เนี่ยโรเตอร์เดียวกันนะครับ โรเตอร์ก็จะเป็นอ่า เอ็ม ที แอล นะครับผมอ่านะครับ ก็เป็นน้ำหนักเบานะครับโรเตอร์น้ำหนักเบา ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ด้านล่างนะครับ knob เป็นโฟม อี วี เอ นะครับอ่าแขนเป็นแขน จาก โรงงานมาเลยคาร์บอนนะครับผม ตัวนี้ตอนนั้นก็ราคาราคาตอนนั้นก็ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เลยนะครับ เพราะว่า สเปคทุกอย่างเนี่ยมันเล่นงานน้ำเค็มได้เลยนะครับ ตัวนี้ผลิตที่มาเลเซียนะครับอ่าอันนี้ spin cap ผมใส่ของแบทโซนไว้นะ เป็น เป็นอ่าแต่งนะครับอ่า spin cap แต่งแขนเป็นแขนเกลียวนะครับ ผมน้ำหนักแขนก็ค่อนข้างเบาเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวถอด ฝา ปิด knob นะครับ ฝาปิด knob ลูกปืน knob เนี่ยก็จะเป็นลูกปืนสำหรับเล่นงานน้ำเค็มเลยนะครับ ผมผมเช็คเบื้องต้นแล้วเนี่ยลูกปืนนะครับยังลื่นดีไม่มีสากมืออะไรนะครับ ก็ลูกปืนก็จะเป็นไซส์นะครับ วงในสี่มิลนะครับ วงนอกเจ็ดมิล แล้วก็ความหนานะครับ สองจุดห้า มิลนะครับ ฝาเบรกนะครับอ่าฝาเบรกก็มีซีลยางมาให้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ spool นะครับผมก็ spool ค่อนข้างที่จะ เป็นโลหะบางๆเลยนะครับรีดน้ำหนักมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมอ่านี่นะครับ spool แดงดำนะครับ Sepia ซี ไอ โฟร์ ซี สามพัน เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเช็คผ้าเบรกกันก่อนอ่านี่ครับสภาพผ้าเบรกนะครับผม คือระบบเบรกเนี่ยมันเป็นระบบ cross carbon อ่านะครับ cross carbon deck นะครับผ้าเบรกก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ข้างใน spool เนี่ย มีลูกปืนนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งตลับนะครับผม เป็นลูกปืนเดี๋ยวผมถอดลูกปืนให้ดูดีกว่าลูกปืน ซี อาร์ บี บี นะครับ สำหรับงานน้ำเค็มนะครับเดี๋ยวขอเช็คลูกปืนก่อนนะครับโอเคนะครับลูกปืนยังลื่นดีมากนะครับไม่มีสากเลยนะครับอ่าต่อไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นใต้ spool นะครับ ตัวนี้ก็สเปค ก็จะเหมือน Stradic ซี ไอ โฟร์ ทุกอย่างเลยนะครับผมคลิกเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกปืนมาให้นะครับใต้ spool เลยนะครับไม่ต้องไปอัปเกรดนะครับ แผ่นซิมนี่เขาเรียงมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับ นี่ครับถ้าจะถอดตัว ชุดคลิกเสียงออกนะครับนี่ครับ รูเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะดึงนะครับดึงชุดนี้ขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับชุดคลิกเสียงนะครับ อ่ะนี่นะครับผม ลูกปืนนะครับ วงในอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับวงนอกอยู่ที่สิบเอ็ดมิลนะครับความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดขีดเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้างในจะเป็นน็อตนะครับยึดโรเตอร์นะครับผม ซีลยางนะครับ ซีลยางกั้นไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อกันน้ำเข้านะครับ ดูจาก สภาพแล้วเนี่ยถือว่าน้ำเค็มน่าจะยังไม่เข้าไปถึงข้างในมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดโรเตอร์นะครับโรเตอร์นะครับก็ยังโอเคนะครับยังไม่มีคราบน้ำเค็มนะครับผม แล้วก็ข้างในนะครับก็ยังอยู่ในสภาพโอเคเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูลาย roller กันนะครับลาย roller ยังลื่นนะครับยังลื่นอยู่นะครับอ่ายังลื่นปกติดีนะครับผมผมก็ ก็ไม่อยากจะไปยุ่งมันนะครับนี่ครับตัวเปิดปิดหน้ารอกก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าตรงเนี้ยแขนตรงเนี้ยมันเป็นสีทองนะครับผมอันนี้ก็เป็น spring cap แต่งนะครับผม โอเคนะครับ ก็ด้านในฝั่งนี้นะครับก็ยังโอเคเลยนะครับก็ยังไม่เห็นคราบนะครับของอ่าน้ำเค็มใดๆนะครับ เดี๋ยวจะไปรื้อ body นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของข้างในกาดท้ายนะครับผมก็ คราบน้ำเค็มก็ยังถือว่ายังมีบ้างบางๆแต่ว่าก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะน็อตด้านในตรงนี้อีกสองตัวก็จะเป็นน็อตนะครับ อ่าสี่แฉกนะครับอ่าครับเดี๋ยวเรามาดูภายในครับของรอกรุ่นนี้กันนะครับผม นี่นะครับผมอ่าภายในนะครับ body นะครับก็เป็น ซี ไอ โฟร์ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ให้นานาดูนะครับ ชัดๆนะครับ ฝั่งขารอกนะครับ ก็จะมีลูกปืนนะครับผม นี่ครับ ขอเช็คลูกปืนก่อนนะครับ อ่า ลูกปืนยังโอเคนะครับ ลูกปืนยังโอเคเลยนะครับ วงในเจ็ดมิลนะครับ วงนอกสิบสามมิลนะครับ ความหนา สี่มิลนะครับ อ่า ครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นชุดภายในของเจ้ารอกรุ่นนี้นะครับ ผมจะถอดเฟืองออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ เฟืองนะครับ โอเคนะครับ เฟืองชิมาโน่นะครับ นี่นะครับ ก็สภาพเฟืองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ โอเคเลยนะครับผมอ่านะครับ โอเคเลยนะครับ ในสภาพดีมากๆนะครับ ซี่เฟืองสึกหรอค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ เฟืองพีเนียนนะครับ โอเคนะครับ เฟืองพีเนียนโอเค คือดูภายในเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนนะครับ ฝั่งขารอกฝั่งนี้นะครับอ่า body รอกฝั่งนี้นะครับ ผมก็ วงในจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่สิบเอ็ดมิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่สามมิลนะครับ ลูกปืนยังเนียนกริบอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ ตรงนี้นะครับก็น้ำเค็มนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร กับตรงนี้ได้นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ ดีมากๆอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีซีลยางนะครับ ผมนี่ครับซีลยางนะครับ กั้นอีกทีนึงนะครับก็นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ผมเฟืองพีเนียน และก็ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ลูกปืนนะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ ลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับ ของทาง shimano นะครับ เอส เอ อาร์ บี นะครับ วงในอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ ห้ามิลนะครับเดี๋ยวมาเช็คลูกปืนกันหน่อย แล้วก็ลูกปืนอีกหนึ่งตลับนะครับ ผมที่ประคองนะครับ ตรงเฟืองพีเนียนตัวล่างนะครับ โอเคนะครับ ลูกปืนนะครับ เนียนนะครับ เนียน เฟืองพีเนียนนะครับ ผมนี่นะครับ เฟืองพีเนียนก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ยังเนียนอยู่นะครับ โอเคเลยนะครับ ผมโอเคเลย คือข้างในเนี่ยภายในเนี่ยก็คือ Stradic ซี ไอ โฟร์ เลยนะครับ ผมนะครับ ก็อะไรทุกส่วนแทบจะใช้ด้วยกันได้แทบจะทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกนะครับ ความคุ้มค่าของรอกตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ วัสดุ body และโรเตอร์ แล้วก็แขนหมุนแล้วก็ได้ลูกปืนนะครับ ได้ลูกปืน สำหรับงานน้ำเค็มทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตลับเลยนะครับ เอส เอ อาร์ บี ของทาง Shimano นะครับ ซึ่งถ้า ใครหามือสองอยู่นะครับ ก็น่าเก็บไว้นะครับ ผมน่าเก็บไว้นะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไปเล่นงานหมึกนะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบกับนะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวรอกให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ผมสวัสดีครับ